สวัสดีครับ พามาเช็คยอดช่วงเย็นครับ ร้านริมทางไร้คนขาย ทุเรียนมียางของเรายังอยู่ครบนะครับ ผักหมดตะกร้าไปแล้วเก็บตะกร้าไปแล้วครับผม แตงโมเราเติมใหม่เต็มโต๊ะครับเหลือเท่านี้ครับผม สับปะรด เหลือ1ลูก โอ้ยนี่มะนาวเรา เหลืออยู่2ลูกครับมะนาวใส่ไว้อยู่2โลเศษๆครับ ลูกค้าไม่แถมเองเลยนะครับเหลือไว้ให้ ถ้ารอบหน้าลูกค้าแถมเองเลยนะครับ แถมใส่ไป เกินๆหน่อย แล้วก็มะม่วงกิโลละ10 บาทครับผม มะนาวในตะกร้านี้ก็ ตะกร้าละ5 บาทเดี๋ยวเท่านี้ครับ เดี๋ยวมา เช็คยอดกันเลยครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา หยิบแล้วหยอด อันนี้ผมง้างขึ้นเมื่อกี้นะครับ